ป้าลุงมือนี้น้องเนยกะ ปอกมะฮงจิ๋ว จิ๋ว
บักฮุงเป็นตะแพงอะไรบ่
อืม
แต่ไปลุงเบิ่งแล้วบ่บักฮุงหน่อยน่ะ
ให้เบิ่งแล้ว เออสิมาย่ำใส่ไหมนะ
บอกไปไว้ ตามบักฮุงสุดนิดหน่อยกินตอนแรกว่าสิไปกินเพอพี่น้องเลย มื้ออื่นเป็นมื้ออื่น เดี๋ยวจะพากันไปกินเบิด
มีดน้ำผักกะลี
ข้าวเซยบ่เนย
เขา
ได้ โอ้ยปอกบักฮุงกับเบิดเครื่องหน่วยเลย <laughs> บักฮุงหน่อยเธอได้แห้ง
มามาตามมาลูก
แม่น้องเนยค่ะ ตอนบักฮุงน้องเนยได้น้องเนยสิกินเองเด้อ
หูแล้วจะตามใส่กัน
ห่วยซื้อไว้แล้วตอนบักฮุงอันนี้เขียนซื้อไว้เลย
ในหน่อยของมัน
ไอ้ออยเห็นมาเลย
ก่อนไง
คนนี้ก่อนหมูแดง
ใครแต่หมู่บ้านได้เขา ก็ได้กิน
ไปซ้าย
พริกปลาแดกเป็นนัว
เดี๋ยวเราก็ไปนอนก่อนได้ละกัน
ยังอยู่อยู่บ่
ไปซ้าย
แป้ง
ถึงแง่งจับดี
คุณหน่อยก็ขึ้นหัวคันไดแหละ
ๆแง่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีครับปลาลูกแม่ นี่ครับจืดๆ
ไป ไปเลยหมดนะหมดแดงนะไปเลยไปเลย
ดีครับปลาลุงก่อนดีครับ
มาอีกแล้ว
ดีครับปลาลุง ดีครับเร็วดีครับใครอยากกินตำมะฮุงนะ
ดีครับจืดๆดู
ดีครับเดดีครับดีครับดูดีครับดู ทำหน่อยหันหน้ามาดูทำหน่อย หันหน้ามาดู ดีครับดู
ดีครับแน่
ดีครับดู
ยกมือสบายดี
สวัสดีป่าลุงเร็ว
เดี๋ยวกินแกนมานี่ อ่ะ
ดีครับได้ทำหน่อย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนทุทุจ้าก่อน
นุ้ยก่อน
เนยจืด
นุ้ยตืดตืด
ป้าลุงดู ป้าลุงว่าดู ป้าลุงจืดๆบ่
โอ้ย
แม่ย้ำมาหงลูกให้โหเต้นป๊อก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 อะตึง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 ดึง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 
โอ้ยพ่อนั่นเป็นจะสั่งเลยค่ะนะเอ้ย
ดึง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 ม่วนบ่
เหมือนเยอะ
เออเดี๋ยวสร้างกันเปิดเพลงให้พังนะนี่
จะสั่งเปิดเพลงให้ฟังเด้อ
เออมาพังเพลงเด้อแม่กินข้าวแลกกันเด้อ ข้าวแลกแล้วบอก
พูดแต่ความเด้อ
อืม
ดึงดึงเต้นดูเต้นดู
ถ้ายังมาบดหมากันนะ
ตอนจำนะคะนั่นเอ้ยตอนไหนเนี่ย
เออเนยตามกินสมัยแรกของเนย
เต้นทำไมเต้นดูเต้น
เด้อที่ยังมาหุงเด้อ เต้นแล้วเอ้ยยังมาหุง
โอ้ยเต้นนะ
อืม รูปร้อน เขาบอก
ต้องชิม
มากินไงข้างใน
จะพอกันกัน
อืม มานั่นเลยสิยำ
ออกได้มืดเดี๋ยวมากันหน่อยนะ
ตำหู กินเบิดอยู่ว่าเฮาสามคน
มันจะถือได้
บางอีน้อยคมบ่จ้าอีน้อย คมบ่จ้า
ชิมดูหน่อย
บ่
หวานเฉย
บ่ได้คมไปเนาะ
หวานเฉยมาก่อน บอกสอนเอ้ยทำเอ้ย บอกดี ไปงานนี้ไปห้องว่าเนยฮ่าฮ่าห้องนั่นเนยเนยมาก่อน จำพอ
ถูกถูกใกล้ลงคือเก่าไป
ให้มาหน่อย
ไปตามกันเด้อบัดนี้เด้อ พี่เด้อ
ให้มาหน่อยขี้ดื้อ
ไปสิเอาอยู่บ่น่ะ ย่ากินแล้วล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้
ผิดเด้อ ผิดเด้อผิดเด้อ
อ ทุ ทุจ้า
จำ จูจ้า รู้จ้าบอกดิ
ปลาลุง
ปาจังปึ๊บปึ๊บ
อืม
สวัสดีป้าลุง ไปกินกินกิน
อันเห็ดนะ
เด้อ
เป็นเบิดทุกอย่าง
สบายดีป่าลุงมากินข้าวเที่ยงกันเด้อจ้าป่าลุง
หาพอหาพอพอมาลูกแม่
แต่จะขึ้นไปให้ยังอีก
พี่ใหญ่ ไป มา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 
อ่ะ
เอาเด้อ
เป็นยัง
พอดีคือมาบ้านจะเขื่อนเนาะดิ
เด็ดบ่
มันยกฮะ
กินได้มากคือเด็ด
ยกหน่อยก็ได้
ไม่ต้องห่วง
เพิ่นบอก
มันกำลังกินข้าวได้ทำหน่อยนะ ให้ปวดมันนะ กินข้าวไปจากลูกกระดูกตาราง
ลง นอน
เอ๊ะตอนเขายำนี่เด้นี่นี่น้อยนี่นี่นี่
ต้องใช้เหมือนนี้
น้องคอน ยังอยู่ขอบ
อืม
ไปยังปุ่มแต่เนาะ
แต่บุฟเฟ่มันบ่ บ่ได้มาพี่ อืม มาไว้เด้อลีเด้อ นายบ่ร้อยเฮ็ดเส้นเด้อ มือไปปักซองไปในเมือง
นะครับตอนตอนนั้นไปกับเราเนี่ย
มาใครหลีจังบ่มา
อืม
จนบ่ายเลย ว่าบ่มาเขามันเข้าบ้าน
หาโทรศัพท์บ่
เออเขามาถาโทรศัพท์แปลง มันสิแล้วบ่มือเดียว
น่าเลยเอาด้วยโทรศัพท์นั่นเนาะ เพื่อมากเพื่อประกอบอย่าง
อืม
เพื่อไม่เคยเพื่อมากเพื่อประกอบยัง
แต่เขาอีเนยยังสามมื้อบัวจังเลยแหละ
อืม
ไปจับมันติดมือ นั่นไปจับยังมันติดมือแล้วอ้วนเลยนะ อืมแบบนี้เอามา ติดมือเลยเด้แล้วก็ ล้างน้ำไป ติดมือมาสองมือผมไปจับยัง
ล่างอยู่บัวหั่นติมีบ่น้ำในบัวน่ะ
นี่ นี่บนน้
อืมเฮ้ยเป็นแน่
มือมา
อยู่ข้างห้างจับมือ
ติดมือด้วยนะ
พี่น้อง
ยังไงเขาไปนอนในโฟนก็จะอุ่นมาหน่อย
เฮ็ดหัวออกตีเลยมันออกเลย
อืม
หายใจออกแล้ว
งานใจกูบอกออกนะ เขาจะเอากระเปิดออกค่ะ
ว้าว
อืม
ผมมันก็ยาวเลย
ก็มีของลุงพานอยู่ หักพานน้อย
มามือนะมาเอาซองตา มาขังไว้น้ำ ถึงหน้ามันก็ละลายแล้ว พวกนั้นก็เบื่อถึงหน้าละลายอยู่บ่ อะไร ออกสีพูน สีคำสีขาวนั่นฟูง่ายเป็นเบิด
เอาคุณ คุณอำนาจ อยู่ในห้างบางขังก็ดื้อ
มันเหนียวสีนี่
สีเหนียวกว่า
สีส้มกับสีแดงเหนียว
ให้หมูแดงเลยไปใส่หมูแดง
สีขาวมันก็อุ่นถ่ายเป็นกระปูนดิ
เฮ้ยน้ำละน้ำพอพอ อะไรวะ มาไหวมา สีผ้านี่แล้วมันเหนียว
มันทำไว้ดื้อ ซื่อๆใช่ไหม
มันเป็นแผ่นเย็น แล้วสีสมัครใส่
มาเป็นอย่างเขาทาเลยเด้อนั่งหาละ
อืม น้ำเนาะ
อืม
คันบ่คันบ่ ไปอะไรยืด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  ยืดมาเล่นนะ
อะดอกเคยมาติดสามเช้านี่คือสิหือเนาะ
อืม ดูเลยก่อนเด้อ เอาเงินเสือไทย อืม ยังบ่แม่นจะทางเช้า หนึ่งสองสาม หกหกหกแล้ว หกรางวัลใช่ปะมาเลยมาเลย เคยซื้อเล็กยังอ่ะ พี่น้องไม่เล็กเด็ดกัดก็เมนบอกห้ามที่เด้อพี่น้องเลยเพื่อพี่น้องได้มาจะใจนะ มื้ออื่น หวยไทย ดูล่างข้อของท้ายเนาะ
ได้ไปเก็บมันเด็ดแมงหมามาจับห้า
อืม
เก็บยังเก็บดอกไม้ให้เขา
อ่าแล้วก็สองหาสองขอสอง
แหละ
เขาเลยว่าคือ เรียกแอล
หนีเซ้ย
เอ๊ะคือเรียกก็ไม่เอา
คนร้ายบ่อยู่เชิง นะคะ คนร้ายบ่อยู่เชิงค่ะ หลายคนบ่เนาะจะคน
อ่า
หาบ่
ก็คนนี้
ไม่นั่งก็ขึ้นไปแล้วมึงว่ามันขึ้นไป ขึ้นไปให้จะปองเอาเหรียญตก
อืม
มันดอกเนาะ
ไม่ใช่บอกจะบะ
เอาอย่างไร
ใช่แล้ว
ตัวห้าหรือสี่เนาะหาแค่เออ
มา ขึ้นอีกแล้ว โอ้ สี่เอ้ย
ห้าหรือเปล่า
หนักหนักตกนะ ตัวโป๊ะนะ
มาไปตุกมาแรกมา
เงินมึงนะ
เอาลูก เอาลูกเอาลูก
เนย งาจุดจุดพันละอุ้ย รีดได้บ่เนี่ย สบายดีเปล่า
พบกันใหม่แล้วปะลุงแล้ว
สบายดีเปล่า
อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย อืม